สรุปภาวะตลาดคริปโต การสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุด Bitcoin ถูกต้องการใช้เป็นที่สูงที่สุดในปีนี้กับราคาที่ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หลังจากสหรัฐอเมริกาและจีนทำการสั่งผลิตขึ้นใหม่ ในขณะที่มีการสั่งผลิตขึ้นในช่วงเวลาสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับธุรกิจและการค้าตลาดการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุด มีการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการณ์ ของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาด ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่าง รวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้ง หมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการขอ งธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มอ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ววในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจ และการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการค้าตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงล่าสุดทั้งหมดนี้เป็นการสังเกตการของธุรกิจและการ